เมื่อมีคนตาย เราจะต้องเตรียมอะไรไปบ้าง ขั้นแรกเลย ก็คือต้องธูปหนึ่งดอกสายสิญจน์หนึ่งม้วน เอ่อ ดอกไม้ไม่มีก็ไม่เป็นไร หรือว่าสตังค์เนี่ยต้องเตรียมไว้ โยนตรงที่จะศพจะเคลื่อน นะ หรือทางแยกสามแยกสี่แยก หรือตรงขึ้นสะพานทางโค้งต่างๆเนี่ย โยนเพื่ออะไร โยนเหมือนกับเป็นการซื้อทางเหมือนกับให้ทาน เพราะว่าแม้แต่สตางค์นิดเดียวบาทเดียวเราก็ถือว่าให้หรือถือว่าเป็นการบริจาค การบริจาคนี่มันก็เป็นบุญ เป็นบุญแก่พวกผีภูตต่างๆ ที่บางที่คนตายไปแล้วยังไม่ไปเกิด ก็ไปมั่วสุมกันอยู่ตามคอสะพานบ้างทางทางแยกบ้าง ที่ไหนมีการทำบุญมีการอุทิศส่วนกุศลพวกนี้ก็จะไปรอ เขาเรียกว่าสัมภเวสี ทีนี้ญาติผู้ที่ตายเนี่ย ได้เสียสละให้ทาน ก็ถือว่าเป็นบุญอย่างหนึ่ง ทำให้เขาเกิดความอิ่มใจ เขาได้อานิสงส์ตรงนั้นด้วย ฉะนั้นโบราณเขาจึงต้องให้โยน แต่ถ้าเกิดว่า เอ่อ บางที่เนี่ยเขาจะไม่มีการให้ให้โยน เช่นว่าข้ามจังหวัดเนี่ย แยกมันเยอะ โค้งมันเยอะ สะพานมันเยอะ แต่เราก็อธิษฐาน อธิษฐานหากระปุกหาอะไรมาแล้วก็ โยน โยนไว้บนรถนั่นน่ะ โยนไว้บนรถ แต่โยนเนี่ยจะต้องทิ้งเลยให้ทานไปเลยตอนที่ถึงวัดแล้ว หมายถึงว่า ถ้าเกิดว่าจะโยนเสร็จแล้วก็เอาเก็บมาใช้นี่ไม่ได้ ไม่เป็นการบริจาค ต้องเอาใส่ไว้ใส่ว่ากี่ที่ก็ทีละบาทละบาทให้ไป บางที่ถ้าเกิดว่า มัน มันแยกให้ไปทันก็ไม่เป็นไรก็โยนไว้ในรถนั่นแหละ ทำไมเขาจึงไม่ให้โยนตามที่ต่างๆ เพราะว่าเหรียญบาทบางทีโยนลงไปแล้วเนี่ย มันก็กระเด็นรถคันหลังมา มันกระเด็นขึ้นกระจกเขา นะก็เป็นอันตรายกระจกแตกได้หรือไปโดนใครเขาเข้า โดนจักรยาน โดนมอเตอร์ไซค์หรือเข้าบ้านโยมโดนลูกตา ฉะนั้นเขาจึงนิยมว่าให้เอาใส่บนรถนั่นแหละ แล้วก็โยนไปทีละเหรียญละเหรียญหยอดเหรียญ เมื่อมาถึงวัดแล้ว เราก็ หว่านทานเลย หว่านทานหรือจะเก็บไว้ก็ได้ จะเก็บไว้ในช่วงที่ เอาศพออกจากศาลาไปสู่เมรุ วนเมรุสามรอบ ก็โยน ครั้งสุดท้ายนี้ต้องไม่ให้เหลือเลย คือพอศพขึ้นไปตั้งแล้ววนครบสามรอบแล้วก็หว่านทานลงมา ทีนี้หว่านทานแล้วเนี่ยเจ้าภาพคนที่เป็นญาติพี่น้องเนี่ยไม่ควรเก็บมาใช้เด็ดขาด เพราะอะไรต้องการจะให้ทานไปแล้ว